สวัสดี เอฟ ซี สายบุญ ผู้ใฝ่ในศีลใฝ่ในธรรม สำหรับ วันนี้ก็จะเป็นการ ทำวัตรเย็น ในช่วงวันสุดท้าย ของงานปริวาสกรรม พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่จะออกอภาน วันนี้ก็จะได้ ร่วมกัน ทำวัตรเย็นแบบไม่แปล ก็ขอ เชิญ เอฟ ซี สายบุญทุกท่าน มาร่วมสวดมนต์ทำวัตรเย็น ไปด้วยกัน และ ร่วมอนุโมทนา บุญ ไปด้วยกัน สำหรับ เย็นของวันนี้ ก็ เป็นการสวดมนต์ในช่วง ต่อจากการทำวัตรเย็น ก็จะเป็นการเจริญ พระพุทธมนต์ ที่ รับฟังและก็ได้อานิสงส์มากต่อจากคลิป ทำวัตร เย็นของวันนี้ก็อยากให้ เอฟ ซี สายบุญทุกท่านได้รับชม ทุกๆช่วง ในงานปริวาสกรรมที่ วัดโนนชาติสามัคคี ตำบลบ้านเป้า อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งปีนี้ก็มีพระภิกษุ มา ประพฤติปฏิบัติ เป็นจำนวน เก้าสิบเก้า รูป ปีนี้เป็นการจัดขึ้น เป็นปีที่สอง ในการจัดงานปริวาสที่วัดโนนชาติสามัคคี ก็ขอให้ เอฟ ซี สายบุญทุกท่านร่วม รับชมรับฟังและอนุโมทนาบุญ ไปด้วยกันนะครับ
พร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโตสา วกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัตธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสกาเรหิยะตาระหัง โรปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโน ปันเต ภะคะวาสุจิราปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสกาเรทุกตาปันนาการะภูเตปฏิคันนาโต อัมหากังเตกรตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณามการังกโรมาเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส ตังโฆ ปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโตอาภุคโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิจาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเท วมโนสานังพุทโธภะคะวาติ หันธรรมยังพุทธาปิกิติงกโรมาเส พุทธวาระหันตวรตาติคุณาปิโยโต สุตตาปิยานกรุณาหิสมาคตาโต โปเตสิโยสุจนะตังกมลังวาสุโร วันตามหังธรรมรณังศิรสาชิเนตัง พุทโธโยสัพพปานินังสารนังเยมโมตมัง ปาตมานุสติตานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะหาสมิตาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขัสสกาตาจวิตาตาจอิตาสเม พุทธัสสะหังนิยาเทมิสริรันจีวิตันจิตัง วันทันโตหังจริสามิพุทธัสเสวะสุโพธิตัง นาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรัง เอเตนะสัจวาเจนะ วัตเตยังจตุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะ ยังบุญยังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มเหสุงตาสเตจะสา กายเนวาจายวเจตสาวาพุทเตกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิกันหาตุอาจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะพุทเต หันตมยังธรรมานุสตินยังคโรมาเส กาตัวภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกหากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ หันตมยังธรรมาภิ วิธิงกโรมาเส ตตาทิคุณโยภวเสนะสยโย โยมัคคปาคปริยาติวิโมคเปโต ธัมโมกุโลกปตนาตถตาริธาริ วันดามหังธรรม ทังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสารนังเก มุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันตามิตังสิเรนะหังธัมมาสา สมิตาโสวะ ธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมโตกาสกาตาจวิตาตาจอิตัสเม ธัมมาสานังนิยาเตมิสริรันเจวิตันจิตัง วันดันโตหังจาริสามิ ธัมมังเสวสุธัมมตังนาทิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวาเจนะ วัตยังสัตุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะ ยังบุญยังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มเหสุงตัสสะเตชะสา กายเยนะวาจายวเจตสาวา ธัมเมกุคัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิกันหาตุอัจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะธัมเม อันตมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอ โจปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิป ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาติตังจัตตาริปุริสายุกานิอัตตาปุริสปุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสติ นมยังสังฆาภิกิติงกโรมาเส สัตตัมมโจสุปฏิปาติคุณาติโยโต โยตาปิโตอริยปุคลสังฆเสโต ศีลาติตัมมะภวดาสยกายจิตโต วันดามหังตมริยานาคนังสุสุตัง สังโฆโยสัพพปานินังสารนังเก มุตตมัง กาติยานุสติทานังวันตาปิตังสิเลนังสังฆาสา หาสมิตาโสวา สังโฆเมสามิเกสโร สังโฆทุกขาสกาตาจวิตาตาจอิตาเม สังฆาสาหังนิยาเตมิสริรันชีวิตังจิตัง วันดันโตหังจาริสามิ สังฆาโสปฏิปันนตังนาจิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตยังสัตตุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะ ยังบุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุตัสสะเตชะสา กายเยนะวาจายาวเจตสาวาสังเกกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิกันหาตุอาชยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวสังเก